สวัสดีครับ ผมอาร์มโตโยต้านะครับ วันนี้จะมาอธิบายการใช้งานของเกียร์โฟวิลใช้งานยังไง ไปชมกันเลยนะครับ
ส่วนระบบการขับเคลื่อนของตอนเดียโฟวินนะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 โหมดใหญ่ๆนะครับ ก็คือจะมีด้วยกันก็คือมี H2 H2 นี่คือขับเคลื่อนปกติในถนนที่ปกตินะครับ ส่วน H4 H4 นี่คือใช้ สำหรับฝนตกถนนลื่น สามารถ เข้าเกียร์ H4 ได้เลยที่ความเร็วไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็หมุนจาก H2 ไปที่ H4 ได้เลยนะครับสำหรับโหมด L4 นะครับเป็น 4 Wheel 4 Wheel ที่ใช้ความเร็วช้านะครับ ตัวนี้ใช้ในวัตถุประสงค์ที่รถติดลม ทางขรุขระ เส้นทางต้องปีนป่ายนะครับ ก็สามารถใช้เป็นตัว L4 ได้นะครับ เงื่อนไขของการใช้ L4 ก็คือการที่เราจะเข้ามาเป็นตัว L4 ได้นั้นเนี่ย รถต้องอยู่ในแนวตรงนะครับพวงมาลัยต้องอยู่ในแนวตรงด้วย และเกียร์ต้องอยู่ในเกียร์ว่างนะครับ เมื่อ ทำตามที่เราบอกแล้วเนี่ยก็สามารถ กดเข้าไป1ครั้งนะครับ แล้วก็หมุนมาที่ L4 ได้เลย เงื่อนไขการ ปลดจากเกียร์ ต่างๆ ลงมาเป็นการ H2 ปกตินะครับ ก็สามารถหมุน กลับมาได้เลย แต่เงื่อนไขของการที่จะหมุนกลับมาอย่างนี้นะครับ ก็ต้องทำเงื่อนไขเดียวกับตอนที่เราเข้าเกียร์นะครับ ก็คือ L4 มา H4 เนี่ยต้องจอดรถก่อนทุกกรณีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ H4 มา H2 เนี่ย หมุนได้เลยที่ความเร็วไม่เกิน 100 อันนี้